โรงเรียนบ้านไพศาลวงเล็บ ลีลอยอาทิตย์อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม สิบโมงหกนาทีนะครับตอนนี้วันเสาร์ที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า เขตรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับมหาสารคามนะครับ นี่กำแพง ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามองค์ องค์การบริหารส่วนตำบล นาโพ ยิงอำเภอกุดลังกุดลังอำเภอกุดลัง หลวงตามาถึงแล้วครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงถ่ายนะครับนั่งลงถ่ายนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับช่องทางติดต่อมีทั้งเพจ ทั้ง YouTube และ TikTok นะครับผมจะอัปเดตขึ้น หน้าเฟซ แล้วก็ช่อง YouTube อยู่เรื่อยๆ อยู่ตลอดเวลานะครับ ท่านท่านไปถึงไหนผมก็จะจะอัปเดตให้ ให้ให้ได้รับทราบ กันนะครับ ผมจะตามติดตามหลวงตาท่านไปถึง นครพนมเลยนะครับผมตามหลวงตามาตั้งแต่อำเภอ เอ่อ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดตามมาได้ก็ประมาณสักแปดเก้าวันแล้วครับ จะติดตามไปตลอดเรื่อยๆครับ
ถ่ายรูปนั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ
ชาวบ้าน ไม่ไงจะเอาอยู่จักปีเหรอ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปอจะแข็งแรงดีตัวนี้เป็นจังไดเป็นจังไดเดี๋ยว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 ไหวหลวงตาเป็นจังได
อันใดจ้ะ
ได้ไหวหลวงตาเป็นจังไดรู้รู้สึกดีบ่
หลวงตาล่ะสบายใจค่ะ
สบายใจเนาะ
จ้า
บ่เป็นสิถือเลขบ่ล่ะมื้ออื่นบ่นี้เนาะ
จ้าบ่แน่จ้า
เด้อ สวัสดีครับผมเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะ
โอ้ยมื้อนี้บุญหลายสายยาวได้บ้านอันนี้หลวงตาชื่น
ครับผม
เป็นบุญหลายคักบารมีบุญหลาย
ครับผมโอ้ ครับผม
เพิ่นสัมภาษณ์
ครับผม
ใส่คันหลังนะคะสีดำนะคะคันนี้
ครับผม
มันร่วงนะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คันหลังสีดำเด้อ
ตอนนี้สิบโมงสิบเอ็ดนาที ไปที่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ พอดี ผมมาล่วงหน้าแล้วผมก็เอาเสื้อมาตากไว้ ซักเสื้อเมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู การตากเสื้อของผมนะครับ ว่าจะตากยังไง ตากอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เอากันอย่างนี้แหละ เอากันอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวสักเที่ยงเดี๋ยวก็จะได้คงคงจะแห้งแล้วล่ะ จะได้เก็บ ลุยต่อ สนามโรงเรียน อ้าวหำน้อยไปจากไหนเนาะหำน้อยนี่เนาะโชคดีแท้ซื้อซื้อยังน้อยนะครับซื้อยังน้อยเนาะ
ดอลลาร์น้องดอลลาร์
ดอลลาร์บ่โอ้ยโชคดีครับน้อง จะเป็นดวงดีโชคดีครับน้องดอลลาร์ ครับ มอไซค์ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะติดตามหลวงป่าหลวง หลวงตาบุญชื่นไปถึงวัดท่านนะครับ แล้วก็จะเดินทางไป กลับอุบล ช่องทางติดต่อมีทั้งเพจ ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม